Gentlemind คำพูดเพียงประโยคเดียว สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ ผม ไมค์ Gentlemind วันนี้ผมนำห้าประโยคทรงพลัง สร้างแรงบันดาลใจมาฝากทุกคนครับ หนึ่ง การประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น ไม่ใช่เพราะเราไม่เคยล้ม แต่เพราะเราสามารถลุกขึ้นได้ในทุกๆครั้งที่ล้มต่างหาก เนลสัน แมนเดลา สอง เมื่อคุณเลือกที่จะมีความหวัง ทุกอย่างก็เป็นไปได้ คริสโตเฟอร์ รีฟ สาม หนึ่งปีต่อจากนี้จะกลายเป็นสิ่งที่คุณเริ่มทำในวันนี้ คาเรน แลม สี่ ที่เดียวที่คุณพบว่าความสำเร็จมาก่อนการลงมือทำ นั่นคือในดิกชันนารี วิดาล แซซูน ห้า การรู้จักตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาทั้งปวง อริสโตเติล ถ้าคุณรักการพัฒนาตนเอง และอยากให้คนที่คุณรักได้รับความรู้ดีๆแบบนี้ไปด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพราะทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ ผมจะส่งไปให้ในมือถือคุณทันทีครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ไมค์ Gentlemind สวัสดีครับ